แม่ร้องลูกชายถูกสาวนกต่อวางยา รู้ตัวอีกทีโผล่ปอยเปต ถูกบังคับเป็นคอลเซ็นเตอร์ หลังจากหนุ่ม ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นรถแท็กซี่ออกจากบ้านไปเย็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม บอกแม่จะไปทำธุระแต่ไม่กลับบ้าน จนลูกชายคนโตได้ข่าวมาว่า น้องชายอยู่ปอยเปตแล้ว ส่งแชทมาหาพี่ชายว่าพอขึ้นแท็กซี่ปุ๊บก็ถูกสาวที่รู้จักกันใน ไอ จี ใช้ถุงดำคลุมหัวและให้ดื่มน้ำพอหลับไปตื่นมาอีกทีก็อยู่ที่ปอยเปต ถูกบังคับทำงาน คอลเซ็นเตอร์ แต่ถ้าอยากจะกลับบ้านเนี่ยต้องนำเงิน สอง ล้านบาทมาไถ่ตัว แต่ถ้าไม่มีก็ต้องทำงานแบบนี้ไปจนกว่าจะครบ เก้า เดือนค่ะ ฝั่งพี่ชายบอกว่าน้องชายส่งพิกัดล่าสุดมาให้กลางดึกวันที่ สอง กุมภาพันธ์ จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย ก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยของน้อง และได้ติดต่อขอความช่วยเหลือให้จ่าคิงสะพานใหม่ พามาแจ้งความที่กองปราบเพื่อช่วยเหลือน้องให้ได้ ล่าสุดตำรวจรับปากค่ะว่าจะประสานสถานทูตไทยในกัมพูชาให้ทราบว่ามีหนุ่มไทยรายนี้ถูกบังคับให้ไปทำงานที่นั่น เพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือพาตัวกลับไทยต่อไป ขณะที่ลูกเพจ Drama Addict ให้ข้อมูลค่ะว่าลูกศิษย์ของเธอก็เคยถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาด้วยวิธีการเดียวกันนี้ หลังจากน้องรับทำงานพาร์ทไทม์แพ็คสินค้าสามวันช่วงวันหยุดยาวก็ขึ้นรถตู้ไปปรากฏว่าหลังจากกินน้ำแล้วหลับไปตื่นมาอีกทีอยู่สระแก้วแล้ว ก็ต้องข้ามไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงวันแม่ค่ะ และน้องได้รับการช่วยเหลือกลับมาในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา วันก่อนก็เพิ่งมีกรณีสาวอุดรธานีอายุ สิบแปด ปี ถูกบังคับทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปต ได้ติดต่อกลับมายังครอบครัว บอกว่าเธออยากกลับบ้าน แต่ก็กลัวติดคุกเพราะเธอมีหมายจับคดีบัญชีม้าเพียบ
อีหล่าสิอยู่เมืองเขมรตลอดชาติบ่
บ่
อ่า
ถูกจับบ่
ถามว่าถูกจับบ่ต้องเข้าสู่กระบวนการอีหล่าก็ต้องไปให้การในชั้นศาลว่าเราถูกหลอกไปอย่างนั้นจั่งซี้เข้าใจบ่
ทั้งหมดนี้กำลังสะท้อนนะคะว่ากิจการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เติบโตเป็นอย่างดี จนต้องมีการรับสมัครคนงานในธุรกิจสีเทานี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อหาไม่ได้ก็เริ่มปรับเปลี่ยนวิธีใช้นางนกต่อลวงเหยื่อในเชิงชู้สาว ขณะเดียวกันก็ต้องสู้ยุทธการปิดปากม้า ถึงขนาดโพสต์หานายหน้าส่งเด็กเปิดบัญชีสแกนหน้า แลกเงิน สี่พัน บาท สองวันจบงาน มีอาหารพร้อมที่พักฟรีโพสต์กันโจ๋งครึ่มแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยกันแชร์ต่อส่งข่าวบอกกันนะคะ เพื่อเตือนให้ลูกหลานของเราระมัดระวังตัวกันมากขึ้นค่ะ